สวัสดีครับผมร้านทองหล่อโมดิฟายเนาะก็พามาชมความคืบหน้า ไททัน4ประตูที่ว่าเป็น 15 นิ้วเนาะคันนี้ก็เป็น 15 นิ้วครับผม เป็นเจาะลงพื้นเนาะตัวนี้ไม่ได้ยิงออกท้ายเนาะลูกค้าก็ ไม่ได้เอา liner ออกเนาะไม่ได้เอา liner ออก ลูกค้าบอกว่า จอดนานเนาะคันนี้ก็จอดนานครับผมก็งานหน้าร้านเยอะเนาะ พอดีร้านเราก็รับซ่อมรับโมด้วยครับผมก็เลยค่อนข้างช้าไม่ได้ทำเครื่องเสียงอย่างเดียวเนาะ ก็ตอนนี้ก็ออกแบบเสร็จเรียบร้อยครับผมเนี่ยประมาณ 80% ครับผมตอนนี้เหลือ หุ้มอย่างเดียวครับผมเดี๋ยวมาดูรายละเอียดเนาะว่ามีอะไรบ้างครับผม เนี่ยข้างๆก็จะประมาณนี้ครับผม เป็น mirror เนาะ เสียงกลางก็จะเป็น10นิ้ว10นิ้ว6ดอกเนาะเป็น phase plug ตัวนี้ไว้49ครับผม ก็มีแหลม ร่วมแจมแหลม4นิ้วเนาะ4ดอกครับผม ส่วนซาวข้างก็จะมี8นิ้วนี่ครับผม8นิ้วก็ ฝั่งละ2ดอกเนาะปั้นขึ้นเนาะฝั่งละ2ดอกแล้วก็จะมีแหลมจาน2ดอกครับผม ตรงกลางนี่ก็จะเป็น mirror เนาะ mirror โชว์ไฟครับผม แล้วก็จะมีตราร้านเนาะตราร้านโลโก้เนาะแล้วก็จะมีแหลมแจมด้วยครับผม4ดอก เป็นตู้อะคริลิกโชว์ฝาบนเนาะฝาบน เดี๋ยวมาดูข้างในเนาะใช้ตัวไหนเอ่ย มาดู power ขับกลางก็นี่ครับผมก็จะเป็น class D สเปคเดิมเป็นขับ sub แต่มาแปลงเป็นขับกลางครับผมขับกลางด้วยแล้วก็ ขับแหลมด้วยครับผมในตัวเดียวเนาะ ไม่ได้แยกpower ขับแหลมต่างหากเพราะว่าเราจะเน้น power น้อยๆประหยัดไฟครับผมเน้น power น้อยๆจะใช้ power แค่2ตัวเนาะคันนี้ ขับเบสก็จะเป็น DV 7000ครับผม ขับ sub แล้วก็จะมี Maxwell 1แพ็คครับผม1แพ็ค1แพ็ค500 ฟารัดครับผม500ฟารัดเนาะ1แพ็ค แล้วก็จะมีปีครับผมปีก็ ประมาณนี้ครับผม1ตัว ก็ ฝากติดตามรับชมเนาะฝากติดตามรับชม ตอนนี้ก็คืบหน้าไปประมาณ80% ครับผม รอหุ้มเนาะเดี๋ยวตอนเสร็จก็จะมารีวิวให้ฟังครับผมใน EP หน้าครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับผม ก็ขอบคุณเนาะทุกท่านที่มารับฟังรับชมครับผมก็คลิปหน้าก็ มาว่ากันใหม่ครับผมขอบคุณครับ